คุณเทียบกับคุณทักษิณไม่ได้เลยนะครับนี่ผมยกตัวอย่างคุณทักษิณมาอย่าโกรธอย่าเคืองนะครับถ้าคุณโกรธคุณเคืองคุณก็ออกไปเลยถ้าไม่โกรธไม่โกรธไม่เคืองคุณฟังประยุทธ์จันทร์โอชา ทำไมผมถึงบอกว่าทักษิณดีกว่าครับในขณะที่ทักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับปี 44 ไอ้ปี 40 นี่คุณชวนหลีกภัยเป็นนายกหลายหลายคนเขาโอ้โหมองกันอย่างใหญ่โตว่าเฮ้ย เขาเอาประเทศนี้ไปจำนำไว้กับ IMF ว่ะทักษิณเข้ามาปี 44 2 ปีครึ่งครับ ปลดหนี้ IMF ได้หมดนะนี่คือทักษิณปลดหนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาเวลานี้กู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 ้ต่างกันนะครับไอ้นี่นู่นปลดหนี้ไอ้นี่สร้างหนี้ใครดีกว่ากันครับผมไม่ใช่ว่าเลิศเลอ perfect ว่าทักษิณดีอย่างนั้นทักษิณดีอย่างนี้มาเชียร์มาอะไรต่างนี้อย่างต่างๆนานาผมไม่ใช่เป็นคนเช่นนั้นผมกับทักษิณชินวัตรผมไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวนะจะบอกให้ก็ผมรู้ว่า ในการแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการวิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ย ทั่วโลกเขายอมรับหมดมีแต่คนไทยบางกลุ่มบางพวกนะครับไม่ยอมรับทักษิณชินวัตรและผมยืนยันตรงเนี้ย ว่าทักษิณเก่งกว่านี่จึงบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าหลงไหลตัวเองให้มันมากไปว่าไม่มีคุณและใครจะทำหน้าที่ไม่ได้นายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้มีคุณมาเนี่ยมันไม่รู้กี่สิบปีแล้ว2475เกือบ100 ปีแล้วเห็นมันมีนายกหมุนเปลี่ยนเวียนผันมันมีแต่ทหารเท่านั้นแหละครับที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเฮงซวยครับที่ผ่านมาเห็นได้เลย ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เฮงซวยเหมือนกัน มีแต่พวกทหารเท่านั้นผมไม่ได้ว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีผ่านการรัฐประหารมาเนี่ย ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคนประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าอยู่นานนะ
ชาวบ้านก็เอานะ มีแต่ออกมา
อันนี้อยู่นานเพราะหน้าด้านครับ
ออกมาหมอก็ออกมาใครก็ออกมา
ไม่ได้อยู่นานเพราะเก่ง
มันด้อยค่าโดยธรรมชาติ
มันเปรียบเทียบกันให้ชัดนะครับไอ้อยู่นานเพราะหน้าด้านกับอยู่นานเพราะเก่งเนี่ย ไอ้เก่งนี่คนให้อยู่
ชาวบ้านก็เอา
แต่ความหน้าด้านคนไล่ก็ไม่ไป แต่ใช้กลไกกฎเกณฑ์กติกาให้อยู่นานๆรัฐประหารมา5
ก็ออกมา
ปีแล้วครับ
ด้อยค่าโดยธรรมชาติ
ใช้องค์คาพยพทั้งหลายทำลายฝ่ายตรงข้ามแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่ว่าอยู่เพื่อแก้ไขปัญหานั่นปัญหานี่ ทำนั่นทำนี่แต่ไม่ใช่หรอกครับเพื่อต้องการสานต่อให้เขียนกลไกกฎเกณฑ์กติกาเพื่อสู่อำนาจนี่คือประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีราคาเลยแม้แต่น้อยนิดคือประยุทธ์จันทร์โอชามันทำงานไม่ได้จริงๆคนจึงออกมาด่ามาไล่กันขนาดนี้อย่าสนับสนุนคนชื่อประยุทธ์เป็นนายกต่อเถอะครับนี่แหละครับเป็นการช่วยชาติและสร้างชาติสร้างประเทศอย่างจริงๆจังๆอย่าไปเชื่อน้ำคำ คนที่มาจากทหารอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเถอะครับ เขาไม่ได้คิดดีต่อชาติบ้านเมืองเขาไม่ได้คิดดีต่อประชาธิปไตยเขาไม่ได้คิดดีต่อประเทศไทยเขาไม่ได้คิดดีต่อประชาชนแต่เขาคิดดีกับเขาและพวกพ้องของเขาเพื่อเข้ามาสู่อำนาจแล้วก็กอบโกยผลประโยชน์ ให้กับพวกเขาเอง จำไว้นะครับฝากไปด้วยนะครับ หยุดสนับสนุนคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปแล้วนั่นแหละครับจะเป็นชัยชนะของประชาชนและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์